วิธีการใส่เอฟเฟกต์เบลอให้ซับแบบนี้ทำยังไงไปดูกัน สร้าง sequence มาก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ New Item แล้วก็เลือก Sequence พอมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เราก็เลือก Sequence ที่เราต้องการได้เลยนะครับผม พอเราได้ Sequence แล้วเนี่ย อย่างแรกเราก็ไปเพิ่มซับเข้าไปที่วิดีโอนะครับ โดยการเลือกไปที่ Type 2 ตรงนี้นะ แล้วก็ไปคลิกในวิดีโอได้เลย จากนั้นก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการเลยนะครับผม แล้วถ้าใครต้องการจะปรับรูปแบบตัวหนังสืออะไรต่างๆ ให้เราไปหาเมนูที่ชื่อว่า Essential Graphic แบบนี้นะครับผม ใครหาไม่เจอก็ไปที่ Windows ด้านบน แล้วก็เลือก Essential Graphic ตรงนี้ได้เลย ก็ปรับได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นให้มันอยู่ตรงกลางหน้าจอหรือว่าฟอนต์นะครับ ก็ปรับได้ ถ้าเปลี่ยนฟอนต์ไม่ได้เราก็คลุมดำก่อนแบบนี้นะฮะ เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เลย เราจะลองใส่ stroke หรืออะไรเข้าไปก็ได้ พอใจกับฟอนต์ตัวนี้แล้ว เราจะมาใส่แอนิเมชันให้กับตัวซับไตเติลกันนะครับผม ให้เราไปที่ Effect ถ้าใครหาไม่เจอไปที่ Windows แล้วก็เลือก Effect ตรงนี้ได้เลยนะ เรามาที่ Effect แล้วเราก็ไปที่ Video Effect เลย แล้วก็ไปเลือก Blur and Sharpen ตรงนี้นะครับ เราจะเอาไอ้ Gaussian Blur เนี่ยมาใส่ในตัว Subtitle ของเรา ถ้าเราลากใส่ไปแล้ว ให้เราเข้าไปดูที่ Effect Control ตรงนี้ เหมือนเดิมใครไม่มีก็ไปดูในเมนู Windows เนาะ พอเราเข้ามาใน Effect Control แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า Gaussian Blur เนี่ยมันก็จะเข้ามาแล้ว เพราะเราลากใส่มาแล้วเนาะ แล้วเราก็ไปปรับ Opacity ด้วยนะครับ เราจะปรับสองอย่าง จะปรับ Gaussian Blur กับ Opacity นี้เนาะ ให้เราลากแบบ Playback เนี่ย ไปชิดสุดเลยนะ ไปอยู่ที่เฟรมแรก แล้วเราก็ไปเปิดนาฬิกานะครับ หรือว่า Toggle Animation นะครับ ตรงที่ Blurriness ตรงนี้ เราจะปรับไปที่ 30 นะครับ หรือใครจะ 35 ก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็เลื่อนไอแถบ Effect Control เนี่ยลงมาด้านล่าง ไปหา Opacity แล้วก็ Toggle Animation เหมือนกัน แล้วเราก็ปรับไปที่ 0 นะครับ ตัวฟอนต์ในหน้าจอก็จะหายไปเนาะ แล้วเราก็กลับไปที่ ตัว Playback ตัวนี้นะ แล้วเราก็กดไปที่ลูกศรขวามือนะครับ 5 ครั้งได้เลย ตัวแถบสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเลื่อนออกมาเนาะ เราก็กำหนดเลขใหม่จาก 30 กลายเป็น 0 แล้วด้านล่าง opacity เราก็ปรับกลับมาที่ 100 นะครับ แล้วก็ลองลากแถบ playback กลับไปเล่นดู เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็ได้ซับไตเติลแบบนี้แล้วนะ ใครต้องการให้มันยาวแค่ไหนก็ยืดตรงแถบไทม์ไลน์ใน sequence ได้เลยนะครับ จะเอายาวแค่ไหนก็ยืดออกได้เลย แล้วถ้ามันจบซับแล้วมันหายป๊อกไปเรื่อยๆอย่างนี้ อยากให้มันสวยกว่านี้ เราก็ไปที่ Video Transition แล้วก็เลือก Dissolve ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือก Cross Dissolve ตรงนี้เนาะ ไปใส่ด้านหลังแบบนี้ พอมันจะจบนี่มันค่อยๆจาง อยากให้เร็วกว่านี้ เราก็ปรับไอตัวคอร์สนี้ให้มันสั้นลง นี่ แล้วถ้าอยาก Copy ตัวซับไปแก้ เพื่อที่จะทำหลาย ๆ ประโยค เราก็กด Alternate บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายลากออกมาแบบนี้ได้เลย เราจะไปจัดวางตรงไหนก็ได้ อย่าไปขยายด้านหน้านะครับ เพราะว่าแถบ Animation ตรงนี้มันจะเสียไปเนาะ ให้เราขยายด้านหลังเอานะครับ นี่ให้เราขยายด้านหลังเอาแบบนี้ ถ้าอยากได้ยาวๆ ถ้าจะขยับด้านหน้าไปชิด เราก็ขยับไปที่ตัวซับไตเติลแบบนี้ แล้วก็เอาไปชิดกัน นี่เราก็จะได้ซับที่2แล้วก็แก้ได้เลย คลิกเข้าไปที่ซับ ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์แก้ได้เลย เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็แก้อะไรตามที่ต้องการเลยนะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้ซับตามที่เราต้องการแล้ว หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ